วันใดอยากล้มเลิกความตั้งใจนะครับ จงถามย้อนกลับไปเหตุใดจึงเริ่มต้น สวัสดีครับ ผมฮาร์ท ศุภณัฐ ตั้งตนนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันเนื้อหาที่เราเรียกว่า 5 Core หรือ 5 กิจวัตรผู้นำนะครับ ที่จะทำให้เรานะครับ เริ่มมีรายได้ในธุรกิจ LEGACY นะครับ ประมาณหลัก 5,000 ถึง 10,000 บาท ภายในระยะเวลา 1-3 เดือน เพียงแค่เราทำครับ ทั้งหมด 5 ข้อนี้ครบ ทีนี้ครับ ผมมาขยายความแต่ละข้อให้ทุกท่านฟังกัน ใน 5 กิจวัตรผู้นำ 5 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 คือ 15 การเรียนรู้ 15 การเรียนรู้คือเราเรียนอะไรบ้างล่ะ ถึงจะนับเป็นหนึ่งในการเรียนรู้ วันนี้ครับ ถ้าเราอยากมีรายได้ครับ เริ่มต้นสักประมาณ 3,000 5,000 ถึง 10,000 บาท พี่เพื่อนๆว่าการที่เราจะทำธุรกิจเนี้ย เราต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง แน่นอนครับ 1 มีความรู้เรื่องสินค้า 2 มีความรู้เรื่องของธุรกิจ 3 มีความรู้เรื่องของการสื่อสารเจรจาต่อรอง รวมถึงการปิดการขาย ถูกต้องไหมครับ และ 4 มีความรู้เรื่องของวิธีคิดว่าเราต้องคิดยังไง เราถึงจะสามารถประสบความสำเร็จในฐานะเจ้าของกิจการได้ เนี่ยครับ เพียงแค่เรามี 4 การเรียนรู้เนี้ย แปลว่าเราจะรู้แล้วนะครับว่าใน 15 คลิปที่เราจะเรียนรู้ในเดือนนี้ มันก็คือเนื้อหาครับ 4 หัวเรื่องที่ฮาร์ทพูดไปเมื่อกี้เอง จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ให้ตรงจุดครับ และเราจะสามารถพัฒนาและสามารถเปลี่ยนความรู้นั้นเป็นเงินได้ ข้อที่ 2 ครับ โพสต์ 10 โพสต์ คลิปสร้าง branding หรือว่าเพิ่มรายชื่อ 10 รายชื่อ คำถามคือวันนี้ทำไมเราต้องโพสต์ครับ เพราะวัตถุประสงค์การโพสต์จริงๆอ่ะ คือการโพสต์เพื่อหารายชื่อจริงไหมครับ เราก็คงไม่โพสต์เฉยๆแล้ว <laughs> มาเห็นคนกดไลค์กดคอมเมนต์ แล้วเราดีใจมีความสุขแล้วปล่อยผ่าน แต่วันนี้เราก็เก็บรายชื่อครับ ถ้าเราโพสต์ต่อเนื่องมากพอครับ เราจะเริ่มมีฐานแฟน คนที่มาไลค์เราตลอดประจำ คนที่มาทักเราคุยกับเราตลอด นั่นแหละครับ คือรายชื่อของเรา วันนี้ถ้าเราโพสต์ต่อเนื่องครับ เราจะมีรายชื่อ แล้วเราก็แค่ทักไปพูดคุยกับรายชื่อของเราครับ เพื่อหาความต้องการของเขาให้เจอ แล้วเมื่อเราทักไปถึงระดับหนึ่งจนเรารู้แล้วว่า เอ้ย เขาคนนี้เป็นคนขยัน เป็นคนตั้งใจ เป็นคนอยากหารายได้ครอบครัว และเป็นคนไม่เกี่ยงงาน เราก็สามารถเปิดโอกาสได้ไง ด้วยคำพูดง่ายๆว่า เฮ้ย เราว่าดีไหมอ่ะ ถ้าเราสามารถทำตลาดออนไลน์แล้วทำเงินเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางเข้ามาได้อ่ะ 3,000 ถึง 5,000 บาท ถือว่าน่าสนใจไหม เฮ้ย น่าสนใจนะ แต่เราไม่มีความรู้ เอ้ย ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวยังไงอ่ะ เรามาคุยกันก่อน เรื่องของรายละเอียดอ่ะ เนี่ย นี่คือคำชวนง่ายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวัตถุประสงค์ของการทำข้อ2ครับ อ่ะ เพื่อนๆลองพิมพ์กันมาดูครับ ข้อ1 วัตถุประสงค์ของการเรียนรู้เพื่ออะไร ข้อ2 วัตถุประสงค์การเรียนรู้เพื่ออะไร <coughs> โพสต์เพื่ออะไร อ่ะ ถัดไปครับ ข้อ3ครับ คือเรื่องของการ AR AR ย่อมาจากคำว่า After Action Review เป็นนวัตกรรมครับของ NASA ในการที่จะมาบอกว่านี่คือการตกผลึก เช่น สมมุตินะ วันนี้เราไปทำเคสมา เราก็ต้องมานั่งกลับมา AAR ตัวเองอะครับว่า <coughs> วันนี้เราอะไรคือข้อดีที่เราทำ แล้วอะไรคือจุดที่เราพลาด แล้วครั้งหน้าเราจะต่อยอดจากจุดที่เราพลาดยังไง แล้วก็ต่อยอดจากข้อดีของเรายังไงบ้าง อันนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่า AAR ก็คือวันนี้เรารู้สึกไง เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่ม แล้วเราจะออกไปทำอะไรต่อ <coughs> ทำอย่างเงี้ยทุกครับ ทุกครั้ง <coughs> หลังเรียนรู้หรือหลังจากออกไปทำเคส โดยทำกับใครล่ะ 1 ทำกับตัวเองครับ 2 ครับ ลองทำกับโค้ชหรือว่าที่ปรึกษาของเราดู ถัดไปครับ วัตถุประสงค์การ AR เพื่อให้เราเก่งขึ้นพัฒนาตัวเองได้ไวขึ้น ถัดไปครับคือการเข้า 5 รอบประชุมทุกๆวันพฤหัสเราจะมีรอบประชุม และทุกๆ1เดือนนะครับ เราจะมีงานใหญ่1ครั้ง เราลองจัดเวลาดูครับ เพราะรอบประชุมเนี่ยแหละจะทำให้เราครับมีบรรยากาศของคนประสบความสำเร็จ และถ้าเรามีบรรยากาศ <coughs> เราจะรู้สึกว่าอยากออกไปทำ และเมื่อเราออกไปทำมากพอ เราก็จะประสบความสำเร็จครับ อย่าขาดรอบประชุมครับ เพราะคนที่ขาดรอบประชุมคือคนที่ขาดบรรยากาศ และคนที่ขาดบรรยากาศ เราก็จะห่างไกลความสำเร็จครับ ถัดไปครับ ข้อที่4ครับ วัตถุประสงค์ของ 1000 PV หรือว่าเพิ่มลูกค้า2คน เราว่าเพื่ออะไรครับ แน่นอนครับ วันนี้ถ้าเราอยากทำธุรกิจ เราก็ต้องมีกำไรถูกต้องไหมฮะ ไม่งั้นเราคงไม่มาทำธุรกิจ และ 1000 PV เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวบ่งบอกกำไรขั้นต่ำ ยกตัวอย่างนะ 1000 PV คือการขาย Orisa 2 แพ็ค ถ้าเราสมมติเราขาย Orisa แพ็คละประมาณ 4,500 บาท แล้วเราซื้อมาในราคา 3,000 บาท เราจะได้กำไรต่อแพ็คประมาณ 1,500 บาท ขายอย่างนี้2แพ็ค เราจะได้กำไรทั้งหมดประมาณ 3,000 บาท ยังไม่รวมกับ 3,000 PV ที่เราได้ 3,000 PV ถ้าแจงลงตัวเองอะครับ คิดเป็น rebate 85% ก็คือ 2,000 คูณ 85 อย่างน้อยนะประมาณ 1,600 1,700 บาท บวกกับ 3,000 กำไรที่เราได้ เราจะได้เงินขั้นต่ำแล้วนะครับ ประมาณ 4,600 กว่าบาท เนี่ยคือข้อดีของการทำ five call ให้ครบครับ <coughs> นอกจากนี้ครับ เมื่อเรามีลูกค้า Orisa 2 แพ็คละ ก็คือ 2 บ้าน เราก็แค่ใส่ลูกค้าของเราครับ ลง EBS Platform เราให้ Ever Telecare ครับ เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวในการโทรไปคุย ให้ความรู้ลูกค้า เป็นเพื่อนกับลูกค้า และตอบข้อโต้แย้งให้เรา เราว่าอย่างนี้ดีไหมครับ แล้วเราว่าในมุมมองของลูกค้า ลูกค้าโชคดีไหมครับ ที่เราก็ดูแลเขา แล้วแถมมีผู้ช่วยส่วนตัวของเราที่ชื่อว่า Ever Telecare ดูแลเขาอีก ดีแน่นอนจริงไหมฮะ และนี่คือความสำคัญครับว่าทำไมเราต้องเพิ่มลูกค้า 2 คนต่อเดือนขั้นต่ำ หรือเพิ่มครั้งแรกเพิ่มยังไงก็ได้ให้มี 10 คนขั้นต่ำ เห็นภาพไหมฮะ ถัดไปครับ คือข้อที่ 5 ครับ 10 เคสสปอนเซอร์ แล้วว่าข้อนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับ แน่นอนครับ ถ้าเราอยากขายของได้เราต้องไปเจอคน เราต้องไปพูด เราต้องไปเปิดปาก จริงไหมฮะ หรือถ้าเราอยากขายของได้ เราต้องทัก inbox ครับ หรือว่าทำคลิปทำคอนเทนต์ แล้วให้เขาทัก inbox มา เพราะฉะนั้น 10 เคสสปอนเซอร์ครับ นับจาก 1 เคสวัดมวลร่างกาย 2 เคสคุยเรื่องของโอกาสทางธุรกิจ 3 เคสคุยเรื่องของการแบบขายของหรืออะไรก็ได้ อันนี้เรานับหมดครับ เพราะฉะนั้นน่ะ เราลองคิดดูนะครับ ถ้าเรามี 10 เคสสปอนเซอร์ได้อะ ค่าเฉลี่ยยังไงก็ทำงาน คือใน 10 บ้านที่เราไปคุยอะ จะมีคนซื้อกับเราชัวร์ๆอยู่แล้ว 2-3 บ้าน เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ five call อะ มันคือเรื่องง่ายๆที่พี่ๆทุกคนอะทำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถูกมาตีความในเรื่องราวของ five core นั่นเอง และถ้าเราทำ five core ครบทั้ง 5 ข้อนะครับ พี่ๆจะสามารถครับสร้างรายรับขึ้นมานะครับ หลัก 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนขั้นต่ำได้ เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลองมุ่งมั่นในการทำ five core นะครับ five core ไม่ใช่เรื่องใหม่ของพี่ๆครับ แต่ five core เนี้ยคือสิ่งที่พี่ๆทำอยู่แล้ว จนพี่ๆประสบความสำเร็จขึ้นมา นี่เป็นเรื่องง่ายครับ ลองดูนะครับ